เพอร์ซิอุส นักรบผู้สังหารเมดูซ่าและช่วยเจ้าหญิงอันโดรเมดา คำพยากรณ์แห่งโชคชะตา การกำเนิดของเพอร์ซิอุส นครอากอสภายใต้การปกครองของกษัตริย์อาคริเซียส เป็นนครที่รุ่งเรืองและมั่งคั่ง แต่ด้วยความหวาดกลัวกลับเกาะกินหัวใจของกษัตริย์ เมื่อคำพยากรณ์จากนักพยากรณ์แห่งเดลฟีเอ่ยว่า กษัตริย์เอคริเซียสเอ๋ย เจ้าจะถูกสังหารด้วยน้ำมือของหลานชายของเจ้า ใบหน้าของกษัตริย์เปลี่ยนเป็นสีซีด ความหวาดกลัวทำให้เขาตัดสินใจขังบุตรสาวของตนเอง เจ้าหญิงดาเนียไว้ในหอคอยทองคำ หอคอยสูงเสียดฟ้าแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยไม่มีหน้าต่าง มีเพียงช่องรับอาหารเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ข้าจะหลีกหนีคำพยากรณ์นี้ให้ได้ กษัตริย์อาคริเซียสกล่าวด้วยความมุ่งมั่น แต่เทพเจ้าไม่อาจขัดขวางได้ ซูสเทพเจ้าแห่งสายฟ้า และผู้ปกครองสูงสุดของเหล่าทวยเทพ ได้ทอดพระเนตรเห็นเจ้าหญิงดาเนีย นางมีความงดงามดั่งแสงแห่งดวงจันทร์ ในคืนที่เงียบสงบ พระองค์ตัดสินใจลงมายังโลกมนุษย์ ในรูปแบบของสายฝนทองคำ ไหลรินลงมาผ่านเพดานหอคอย ซึมซับเข้าสู่ร่างของนางไม่นานนัก เจ้าหญิงดาเนียก็ให้กำเนิดบุตรชาย ผู้ที่โลกจะรู้จักในนามของเพอร์ซิอุส เมื่อข่าวคราวการกำเนิดของเพอร์ซิอุสไปถึงกษัตริย์อาคริเซียส พระองค์ทรงโกรธเกรี้ยวและหวาดกลัวไปพร้อมกัน แต่ด้วยความเกรงกลัวต่อเทพเจ้า พระองค์ไม่กล้าฆ่าเด็กน้อยด้วยมือตัวเอง จึงตัดสินใจจับดาเนียและเพอร์ซิอุสใส่หีบไม้และปล่อยล่องลอยไปในมหาสมุทร ให้ท้องทะเลเป็นผู้ตัดสินชะตากรรมของพวกมันเถิด กษัตริย์ประกาศ ดาเนียกอดบุตรชายของนางแน่นขณะคลื่นซัดกระหน่ำ น้ำตาของนางไหลอาบแก้มด้วยความกลัวและสิ้นหวัง นางกุมมือเพอร์ซิอุสที่ยังเป็นทารกไว้แน่น และกระซิบกับเขาว่า ลูกข้า หากเทพเจ้าทรงเมตตา เจ้าจะรอดพ้นจากชะตากรรมนี้ และเจ้าจะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ โชคชะตาไม่ได้ทอดทิ้งพวกเขา หีบไม้ถูกพัดพาไปยังเกาะเซริฟอส และถูกพบโดยชาวประมงใจดีนามว่า ดิกทิส เขาช่วยเหลือดาเนียและรับเลี้ยงเพอร์ซิอุสเหมือนลูกของตนเอง เพอร์ซิอุสเติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่มผู้แข็งแกร่งและฉลาดหลักแหลม เขาได้รับการฝึกฝนให้เป็นนักรบโดยชาวประมงดิกทิสและนักรบคนอื่นๆ แห่งเกาะเซริฟอส ชื่อเสียงของเขาเริ่มเป็นที่เลื่องลือกันในความกล้าหาญ แต่กษัตริย์โพลิเดกทิสแห่งเซริฟอสไม่พอใจในตัวของเพอร์ซิอุส เพราะเขาเองต้องการแต่งงานกับดาเนีย แต่เพอร์ซิอุสเป็นอุปสรรคขวางทาง เพอร์ซิอุส เจ้ากล้าท้าทายข้าหรือ ถ้าเจ้าแน่จริงจงนำหัวของเมดูซ่ากลับมาให้ข้า โพลิเดกทิสกล่าวด้วยรอยยิ้มเจ้าเสน่ห์ ข้ายอมรับคำท้า ข้าจะนำหัวของเมดูซ่ากลับมาให้ท่าน เพอร์ซิอุสตอบโดยไม่รู้เลยว่านี่เป็นภารกิจที่แทบเป็นไปไม่ได้ เมดูซ่าเป็นหนึ่งในสามพี่น้องกอกรและเป็นเพียงตนเดียวที่เป็นมนุษย์ หากผู้ใดสบตานางจะกลายเป็นหินทันที เพอร์ซิอุสไม่ได้ต่อสู้เพียงลำพัง เทพเจ้าหลายองค์ช่วยเหลือเขา เฮอร์มีสมอบดาบคมกริบที่สามารถตัดหัวเมดูซ่าได้ อาธีนามอบโล่ขัดเงาให้เขาใช้เป็นกระจกเพื่อเลี่ยงการสบตาเมดูซ่า เทพแห่งสายลมช่วยบอกทางไปยังพี่น้องเกรไอเอ ผู้เฝ้ารู้ที่ตั้งของกอกร ก่อนเดินทางไปสู่รังของเมดูซ่า เพอร์ซิอุสต้องเผชิญหน้ากับพี่น้องเกรไอเอซึ่งมีเพียงดวงตาเดียวที่ใช้ร่วมกัน บอกที่อยู่ของเมดูซ่าให้ข้าซะ มิฉะนั้นข้าจะไม่คืนดวงตาของพวกเจ้า เพอร์ซิอุสกล่าวขณะแย่งดวงตาไปจากมือของพวกนาง เหล่าเกรไอเอขู่เขาด้วยเสียงกระซิบที่สั่นสะท้าน แต่ไม่มีทางเลือก เขาจึงบอกที่อยู่ของเมดูซ่าแก่เขา เพอร์ซิอุสเดินทางผ่านหุบเขาที่ยาวไกล ฝ่าพายุที่โหมกระหน่ำ คลื่นทะเลที่ปั่นป่วน และท้องฟ้าที่มืดครึ้มตลอดเส้นทาง เขามุ่งหน้าสู่ดินแดนต้องคำสาปของกอกร ดินแดนแห่งนี้ถูกปกคลุมไปด้วยความเงียบงันและอากาศอันหนาวเย็นอย่างผิดธรรมชาติ ราวกับไม่มีชีวิตใดกล้าอาศัยอยู่ณที่แห่งนี้ เบื้องหน้าของเพอร์ซิอุสเต็มไปด้วยรูปปั้นหิน รูปปั้นหินเหล่านี้พวกมันไม่ได้ถูกสกัดขึ้นโดยช่างฝีมือ แต่มันคือร่างของมนุษย์ที่เคยมีชีวิต บัดนี้กลายเป็นหินเพราะสบตากับเมดูซ่า แต่ละรูปปั้นแสดงสีหน้าหวาดกลัวและเจ็บปวด บางตัวยังกำหมัดไว้แน่น บางตัวกางแขนราวกับพยายามป้องกันตัวเองจากสิ่งที่มองไม่เห็น ภาพเหล่านี้ทำให้หัวใจของเพอร์ซิอุสเต้นระรัว ข้าจะต้องไม่เป็นหนึ่งในพวกเขา เขาบ่นพึมพำกับตัวเองขณะกำดาบที่เฮอร์มิสมอบให้แน่นขึ้น เสียงของลมพัดผ่านทำให้ใบไม้ดังกรอบแกรบ และเงาของพวกงูที่เลื้อยอยู่ไกลๆทำให้เพอร์ซิอุสยิ่งตื่นตัว เขารู้ว่าทุกย่างก้าวของเขาอาจเป็นกับดักแห่งความตาย สติของเขาต้องอยู่กับตัวตลอดเวลา เขายกโล่ของอาธีนาขึ้น ใช้เงาสะท้อนในโล่แทนการมองตรงไปข้างหน้า เขาหายใจลึกๆ และเดินเข้าไปในใจกลางของดินแดนแห่งคำสาป ซึ่งเป็นที่ตั้งของถ้ำของเมดูซ่า ถ้ำของเมดูซ่าเย็นเยียบและเงียบงันจนได้ยินเสียงของลมหายใจของสัตว์ร้าย ด้านในเต็มไปด้วยซากรูปปั้นมนุษย์ที่เคยเป็นนักรบผู้กล้า แต่บัดนี้กลายเป็นหินเพราะสบตานาง พื้นปูไปด้วยรอยแตกและรอยกรงเล็บ สัญญาณแห่งความตายล่องลอยในอากาศ เพอร์ซิอุสเดินเข้าไปอย่างระมัดระวัง หัวใจเต้นระรัว โล่เงาของเทพีอาธีนาในมือสะท้อนภาพร่างของเมดูซ่า นางกำลังนอนหลับแต่เส้นผมของนางซึ่งก็คืองูพิษทั้งหมดยังคงเคลื่อนไหวส่งเสียงฟูฟ่อราวกับรู้สึกถึงผู้บุกรุก เพอร์ซิอุส เจ้าอย่าได้เผลอสบตานางเป็นอันขาด เสียงของอาธีนาแว่วมาในความคิดของเขา เขาขยับเข้าไปใกล้พลางสูดลมหายใจลึก ดาบในมือของเขาเย็นเยียบดุจน้ำแข็ง เพอร์ซิอุสยกดาบขึ้นเหลือบมองภาพสะท้อนในโล่ตวัดดาบลงอย่างรวดเร็ว เสียงเฉือนดังสนั่นทั่วถ้ำศีรษะของเมดูซ่าถูกตัดขาดจากร่างของนางดวงตาของนางยังเปิดค้างแต่บัดนี้ไร้ซึ่งชีวิต เลือดสีดำทะลักออกจากบาดแผลของเมดูซ่าและไหลซึมลงสู่พื้นหินของถ้ำ กลิ่นของมันฉุนเฉียวและอบอวลไปทั่ว ดินแดนแห่งความตายแห่งนี้ไม่ได้เงียบสงบอีกต่อไปทันใดนั้นคลื่นพลังบางอย่างสั่นสะเทือนไปทั่วพื้นที่จากกองเลือดที่ไหลลินม้าบินเพกาซัสปรากฏตัวขึ้น มันเป็นม้าสีขาวบริสุทธิ์ที่มีปีกใหญ่โตขยับอย่างสง่างามและข้างกายมันก็คือไครซาออร์นักรบผู้ทรงพลังที่ถือดาบสีทองเปล่งประกาย เพอร์ซิอุสจ้องมองภาพที่อยู่ตรงหน้าอย่างตกตะลึงไม่เคยมีผู้ใดเล่าขานว่าเมดูซ่าจะให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ ทว่าตอนนี้เขาต้องรีบหนีไปก่อนที่เหล่าพี่น้องกอกรจะมาถึง ข้าไม่มีเวลามาสงสัยแล้ว เพอร์ซิอุสพึมพำกับตัวเองก่อนจะรีบก้าวไปหยิบศีรษะของเมดูซ่าใส่ลงในถุงพิเศษอย่างระมัดระวัง ในขณะที่เขากำลังหาทางออกจากถ้ำเสียงคำรามกึกก้องดังขึ้นทั่วทั้งแผ่นดินมันคือเสียงของพี่น้องของเมดูซ่าสเตโนและยูริอารีพวกนางสัมผัสได้ถึงความตายของพี่สาวและกำลังจะตามล่าผู้ที่ลงมือสังหารนาง เจ้าไม่อาจหนีไปได้มนุษย์น้อยเสียงแหลมของยูริอารีดังก้อง เพอร์ซิอุสรู้ดีว่าหากเขาเผชิญหน้ากับพวกนางโดยตรงเขาย่อมไม่มีทางรอด ด้วยความรวดเร็วเขากระโจนขึ้นไปบนหลังของเพกาซัสม้าที่เพิ่งถือกำเนิดกลับเชื่องกับรับรู้ถึงภารกิจของเขา ปีกของมันกระพือขึ้นครั้งหนึ่งก่อนที่ร่างของพวกเขาจะทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้ายามค่ำคืน หนีห่างจากอาณาจักรแห่งความตายนี้ ขณะที่เพอร์ซิอุสโบยบินออกจากถ้ำเสียงคำรามของเหล่ากอกรยังดังไล่หลังแต่พวกนางไม่สามารถติดตามขึ้นไปบนฟ้าได้ขณะนั้นเองเพอร์ซิอุสเหลือบมองเห็นศีรษะของเมดูซ่าที่อยู่ในถุงก่อนจะพึมพำกับตัวเองว่า ข้าทำได้แล้วข้าสังหารเมดูซ่าได้แล้ว แต่ภารกิจของข้ายังไม่จบเพียงเท่านี้ เพอร์ซิอุสหอบหายใจ ร่างของเขาเต็มไปด้วยเหงื่อ แม้จะอยู่ท่ามกลางอากาศหนาวเย็นของดินแดนต้องคำสาป แต่หัวใจของเขากลับเต้นระรัวด้วยความตื่นเต้นและความหวาดระแวง เขาหันไปมองข้างหลัง เห็นเงาของพี่น้องกอกรที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว เสียงคำรามของพวกนางดังก้องขึ้นทั่วหุบเขา มันต้องไม่หนีไปได้ ฆ่ามัน เสียงแหลมสูงของยูริอาลีแทรกผ่านความเงียบ เพอร์ซิอุสรู้ดีว่าเขามีเวลาไม่มาก ก่อนที่พวกนางจะไล่ตามมาทัน เขากระชับถุงที่บรรจุศีรษะของเมดูซ่าไว้แน่น ก่อนจะก้มลงมองม้าที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้น เพกาซัสกระพือปีกของมันอย่างทรงพลัง มันมองเพอร์ซิอุสราวกับจะบอกว่า จงขึ้นข้าและบินออกไปเดี๋ยวนี้ ไปกันเถอะเพกาซัส เพอร์ซิอุสกล่าวขณะกระโดดขึ้นบนหลังของม้าศักดิ์สิทธิ์ ทันทีที่เขาขึ้นขี่ เพกาซัสทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ลมแรงพัดผ่านใบหน้าของเพอร์ซิอุสอย่างรุนแรง ดินแดนแห่งความมืดค่อยๆไกลออกไปเบื้องล่าง แต่เสียงคำรามของกอกรยังคงดังอยู่ ข้าจะกลับไป ข้าจะนำสิ่งนี้ไปให้กษัตริย์โพลิเดกทิส และข้าจะทวงคืนศักดิ์ศรีของมารดาของข้า แววตาของเพอร์ซิอุสแข็งกร้าว เขาไม่ใช่เพียงชายหนุ่มธรรมดาอีกต่อไป เขาคือวีรบุรุษ นักรบผู้พิชิตปีศาจ และภารกิจของเขา ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ขณะที่เพอร์ซิอุสบินกลับบ้านผ่านดินแดนเอธิโอเปีย เขาได้พบภาพที่ทำให้หัวใจเต้นแรง กลางมหาสมุทรใกล้ชายฝั่ง มีหญิงสาว นามว่าอันโดรเมดา ถูกล่ามโซ่ไว้กับโขดหินสูง นั่นคือใคร นางกำลังถูกลงโทษหรือ เพอร์ซิอุสถามตนเองขณะร่อนรง เมื่อเข้าไปใกล้เขาเห็นดวงตาของนาง เต็มไปด้วยความหวาดกลัว ได้โปรดช่วยข้าด้วย ข้าถูกมอบเป็นเครื่องสังเวยให้แก่คราเคน นางร้องขอ กษัตริย์เซฟิอุส และราชินีแคสซิโอเปีย แห่งเอธิโอเปียยืนมองจากริมฝั่ง ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง พวกเขาเล่าให้เพอร์ซิอุสฟังว่า เพราะความโอหังของแคสซิโอเปียที่กล่าวว่านางงามกว่านางพรายทะเล เทพโพไซดอนจึงลงโทษพวกเขาด้วยการปล่อยคราเคนมาโจมตีอาณาจักร และมีเพียงอันโดรเมดาที่สามารถช่วยบ้านเกิดเมืองนอนของเขาได้ ทันใดนั้นผืนน้ำปั่นป่วน คลื่นยัดซักกระแทกโขดหิน และร่างมหึมาของคาราเคนก็ปรากฏขึ้นจากทะเล ดวงตาของมันจ้องอันโดรเมดาราวกับสัตว์ร้ายที่กำลังล่าเหยื่อ เพอร์ซิอุสตัดสินใจทันที เขาคว้าถุงที่ใส่ศีรษะของเมดูซ่าออกมา เผชิญหน้ากับโชคชะตาของเจ้าสักทีนะ เจ้าคาราเคน เพอร์ซิอุสประกาศพร้อมเปิดถุงออก ทันทีที่ดวงตาของเมดูซ่าปรากฏ คาราเคนก็ชะงัก การเคลื่อนไหวของมันช้าลง ก่อนที่ร่างของมันจะค่อยๆกลายเป็นหิน และจมลงสู่ก้นทะเลอย่างไร้ชีวิต เสียงโห่ร้องแห่งชัยชนะดังกึกก้องไปทั่วชายฝั่ง กษัตริย์เซฟิอุสก้มศีรษะต่อเพอร์ซิอุสและมอบอันโดรเมดาให้เป็นภรรยา เจ้าคือผู้ช่วยชีวิตอาณาจักรของข้าเพอร์ซิอุส นางจะเป็นภรรยาของเจ้าตามที่เจ้าประสงค์ กษัตริย์กล่าว เพอร์ซิอุสมองอันโดรเมดาด้วยความอ่อนโยน นางยังคงสั่นสะท้านจากความหวาดกลัวเมื่อครู่ แต่ในดวงตาของนางฉายแววแห่งความหวังและความขอบคุณ เพอร์ซิอุสเอื้อมมือไปจับมือนางไว้ อันโดรเมดาสบตาเขา ดวงตาของนางเต็มไปด้วยน้ำตาแห่งความปลื้มปิติ ขอบคุณท่าน ท่านเพอร์ซิอุส ท่านช่วยชีวิตข้าและช่วยอาณาจักรของข้าไว้ นางกล่าวเสียงสั่นเครือ เจ้าปลอดภัยแล้ว อันโดรเมดา ข้าไม่อาจปล่อยให้เจ้าเผชิญกับชะตากรรมอันโหดร้ายเพียงลำพังได้ เพอร์ซิอุสตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เสียงโห่ร้องจากประชาชนดังกึกก้องไปทั่ว กษัตริย์เซฟิอุสและราชินีแคสซิโอเปียก้าวออกมาจากฝูงชน พระพักตร์ของพระองค์เต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติ เพอร์ซิอุส เจ้าไม่เพียงแต่ช่วยบุตรสาวของข้า เจ้าช่วยเหลืออาณาจักรของเราด้วย พวกเราติดหนี้บุญคุณเจ้าชั่วชีวิต กษัตริย์กล่าว หากเป็นพระประสงค์ของพระองค์ ข้าปรารถนาจะรับอันโดรเมดาเป็นภรรยา ข้าสัญญาว่าจะปกป้องนางตราบจนสิ้นลมหายใจ เพอร์ซิอุสกล่าวด้วยความจริงใจ กษัตริย์เซฟิอุสพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม ก่อนจะหันไปหาอันโดรเมดา บุตรสาวของข้าจะยอมรับข้อเสนอของเพอร์ซิอุสหรือไม่ อันโดรเมดาสบตาบิดาของนาง จากนั้นหันกลับมามองเพอร์ซิอุส นางเห็นความมุ่งมั่นในดวงตาของเขา นางรู้ดีว่าชายผู้นี้คือผู้ที่ฟ้าส่งมาเพื่อช่วยเหลือนาง ข้ายอมรับด้วยความเต็มใจ นางกล่าวพร้อมรอยยิ้มเปี่ยมสุข และแล้วเพอร์ซิอุสและอันโดรเมดาก็ได้สาบานรักต่อกัน ท่ามกลางเสียงเฉลิมฉลองของประชาชน และแสงอาทิตย์ที่เริ่มส่องประกาย เหนืออาณาจักรที่ได้รับการปลดปล่อยจากเงามืดของคาราเคน หลังจากชัยชนะของเขา เพอร์ซิอุสกลับไปยังเซริฟอร์ดเพื่อล้างแค้นกษัตริย์โพลิเดกทีส ผู้ที่เคยส่งเขาไปสู่ความตาย การเดินทางกลับครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อแสดงชัยชนะ แต่เพื่อคืนความเป็นธรรมให้แก่แม่ของเขา ดาเนีย ซึ่งถูกกดขี่ภายใต้การปกครองของกษัตริย์ผู้โหดร้าย เมื่อเพอร์ซิอุสเดินเข้าไปในพระราชวังของโพลิเดกทีส บรรยากาศเงียบงัน ทุกสายตาจับจ้องมาที่เขา บรรดาทหารและข้าราชสำนักต่างรู้ดีว่าเขาคือผู้ที่กลับมาจากภารกิจที่ไม่มีวันรอด เจ้า เจ้ากลับมาได้ยังไง โพลีเด็กทิสอุทาน สีหน้าของเขาแสดงถึงความตกใจและหวาดกลัว ข้ากลับมาพร้อมกับของของที่ท่านร้องขอ เพอร์ซิอุสกล่าวเสียงเรียบ ดวงตาแน่วแน่ เขาค่อยๆเปิดถุงที่สะพายไว้ข้างหน้า โพลีเด็กทิสหัวเราะเยาะเย้ยหยัน ร่างของเขาเอนพิงบัลลังก์ด้วยความมั่นใจ เจ้าคิดว่าข้าจะกลัวอะไรงั้นหรือ เจ้าไม่มีทางสังหารข้าได้ เพอร์ซิอุสไม่พูดอะไรอีก เขาคว้าศีรษะของเมดูซ่าออกมา ดวงตาที่เคยเป็นอาวุธแห่งความตายของนาง ยังคงฉายแสงอำนาจอันร้ายกาจ เมื่อดวงตาของโพลีเด็กทีสสบเข้ากับดวงตาของเมดูซ่า ร่างของเขาก็แข็งค้าง ท่าทางของเขายังคงเป็นสีหน้าของผู้ที่ประหลาดใจ และในพริบตา ร่างของเขาก็กลายเป็นหิน เหล่าข้าราชการสำนักหวีดร้องด้วยความหวาดกลัว หลายคนพยายามวิ่งหนี แต่ก็ไม่อาจรอดพ้นได้ ทหารและขุนนางที่จงรักภักดีต่อโพลีเด็กทิส ต่างกลายเป็นรูปปั้นหินภายในเวลาไม่กี่วินาที พระราชวังที่เคยเป็นสถานที่แห่งความอธรรม บัดนี้กลายเป็นสุสานแห่งหิน เพอร์ซิอุสเดินเข้าไปหามารดาของเขา ซึ่งตอนนี้เป็นอิสระจากการถูกกดขี่ ดาเนียโผล่เข้ากอดบุตรชายของนาง น้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความปลื้มปิติ ลูกของข้า เจ้ากลายเป็นวีรบุรุษที่แท้จริงแล้ว แม่ ข้าสัญญาว่าข้าจะปกป้องท่านเสมอ ไม่มีผู้ใดจะมาทำร้ายท่านได้อีกต่อไป เพอร์ซิอุสกล่าวด้วยน้ำเสียงอันหนักแน่น และแล้วเซริฟอร์ดก็ได้รับการปลดปล่อยจากการปกครองที่โหดร้าย เพอร์ซิอุสไม่ได้อ้างสิทธิ์ในบัลลังก์ แต่ส่งมอบอำนาจให้แก่ดิกทีส ชายผู้เคยช่วยเหลือเขาและมารดาของเขาในวัยเยาว์ จากนั้นเพอร์ซิอุสเดินทางออกจากเซริฟอร์ดพร้อมกับอันโดรเมดา มุ่งหน้าสู่โชคชะตาที่รออยู่ข้างหน้า แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือ เขาได้สลักชื่อของตนลงในหน้าประวัติศาสตร์ ในฐานะวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ที่ไม่เพียงแต่เอาชนะสัตว์ร้าย แต่ยังคืนความยุติธรรมให้แก่ผู้ที่ถูกกดขี่ หลังจากนั้นเพอร์ซิอุสเดินทางกลับสู่อาร์กอส โดยไม่รู้ชะตากรรมที่ถูกลิขิตไว้ การกลับบ้านครั้งนี้เต็มไปด้วยความยินดี ชาวเมืองให้การต้อนรับเขาในฐานะวีรบุรุษปราบเมดูซ่า และช่วยเหลืออันโดรเมดา แต่ในอีกมุมหนึ่งคำพยากรณ์เก่ากำลังเฝ้ารอให้มันเป็นจริง ในวันแห่งการแข่งขันกีฬาของนครอาร์กอส เพอร์ซิอุสได้รับเชิญให้เข้าร่วมเพื่อเป็นเกียรติแก่นครและราชวงศ์ เขายืนอยู่ท่ามกลางนักกีฬาชั้นนำ แขนของเขาถูกล้อมด้วยพวงมาลัยแห่งชัยชนะ ท่ามกลางเสียงโห่ร้องของฝูงชน เขารู้สึกภาคภูมิใจในเกียรติที่ได้รับ การแข่งขันขว้างจักรได้เริ่มขึ้น เพอร์ซิอุสก้าวเข้าสู่สนาม เขาหยิบจักรขึ้นมา น้ำหนักของมันหนักแน่นในมือ เขาหายใจลึกขณะที่ฝูงชนต่างจับจ้องด้วยความคาดหวัง เจ้าจะขว้างให้ได้ไกลที่สุดใช่หรือไม่ นักกีฬาคนหนึ่งถามเขาด้วยรอยยิ้ม ข้าจะทำให้ดีที่สุด ไม่เพียงเพื่อชัยชนะ แต่เป็นเพื่อเกียรติแก่นครของข้า เพอร์ซิอุสตอบด้วยความมั่นใจ เขาก้าวถอยหลังไปเล็กน้อย หมุนตัวเพื่อสะสมแรง ก่อนจะเหวี่ยงจักรออกไปด้วยพลังทั้งหมดที่มี จักรหมุนคว้างกลางอากาศด้วยความเร็วสูง พุ่งตรงไปข้างหน้าด้วยพลังอันมหาศาล ทว่าชะตากรรมไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ จักรพุ่งออกนอกสนาม มันหมุนคว้างไปกระทบเข้ากับร่างกายของชายชราผู้หนึ่ง ที่ยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชน ร่างนั้นก็คือกษัตริย์อาคริเซียส ดวงตาของเขาเบิกโพลงด้วยความตกใจ ก่อนที่เขาจะล้มลงกับพื้น เสียงฝูงชนเปลี่ยนจากเสียงเชียร์เป็นเสียงร้องตกใจทันที เพอร์ซิอุสเบิกตากว้าง เขารีบวิ่งไปหาชายชรา ผู้ที่เคยเป็นศัตรูของเขา แต่ก็เป็นพ่อของแม่ของเขาด้วย กษัตริย์อาคริเซียสหายใจเฮือกสุดท้าย ก่อนที่ชีวิตของเขาจะดับลง ความเงียบงันปกคลุมสนามการแข่งขัน ข้า ข้าไม่ได้ตั้งใจ เพอร์ซิอุสพึมพำ ความเศร้าและความตกตะลึงฉายชัดบนใบหน้าของเขา ชาวเมืองต่างซุบซิบกันถึงคำพยากรณ์ที่เป็นจริงแล้ว ในที่สุดไม่มีใครกล่าวโทษเขา เพราะทุกคนรู้ว่ามันเป็นโชคชะตาที่ไม่มีใครอาจหลีกเลี่ยงได้ แต่เพอร์ซิอุสกลับรู้สึกถึงความหนักอึ้งในหัวใจ เขายืนมองร่างของกษัตริย์อาคริเซียสด้วยความสำนึกผิด แต่ก็ด้วยความเข้าใจว่าไม่มีผู้ใดต่อต้านโชคชะตาได้ แม้แต่วีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ตาม